หลังจากที่ Geely EX ไฟว์ นะครับได้ทำการส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องโบ๊ทเองนะฮะได้มีการทำคลิปนะครับในเรื่องของวิธีการใช้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจในเรื่องของคลิปนะวิธีการใช้นะฮะติดตามชมรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่โบ๊ทบอกเบื้องต้นนะครับวันนี้น้องโบ๊ทเองนะครับจะมาแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะฮะอันดับแรกเลยครับตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจนะฮะกุญแจเราจะมีให้ทั้งสองดอกนะครับเป็นสีขาวและสีดำฟังก์ชันแรกนะครับของกุญแจรีโมทตัวนี้นะครับหลายๆคนนะครับเล่นกันได้นะครับก็โดยการที่เรานะครับออกจากนอกรถเนี่ยสามารถล็อกรถเองโดยอัตโนมัติและเดินเข้าหารถนะครับสามารถปลดล็อกเองได้โดยอัตโนมัตินะฮะ ในเรื่องของกุญแจตัวนี้นะครับเราสามารถกดล็อกกดปลดล็อกนะฮะสามารถปลดล็อกได้ทั้งสี่บานและสามารถตั้งค่าในเรื่องของฝั่งคนขับได้สามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อปลดล็อกประตูฝั่งเดียวนะครับหรือกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปลดล็อกได้ทั้งสี่บานนะฮะ ส่วนประตูท้ายไฟฟ้านะฮะก็สามารถกดค้างไว้เพื่อเปิดอัตโนมัติและกดค้างไว้เช่นเดียวกันเพื่อปิดอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันครับ อีกฟังก์ชันนะครับที่น้องโบ๊ทชอบมากๆเลยนะครับในกรณีที่รถเราจอดกลางแดดแล้วร้อนมากๆนะฮะเราสามารถ กดค้างกุญแจปลดล็อกเนี่ยค้างไว้เพื่อให้กระจกเนี่ยลดลงมานะฮะสามารถระบายความร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับกดล็อกรถนะฮะกระจกก็จะ ขึ้นเองอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันครับผม เก้าอี้ Welcome Seat นะฮะสามารถบันทึกได้ถึงสามบุคคลเลยนะฮะเช่นเดียวกับตัว Head Up Display สามารถบันทึกได้สามบุคคลเช่นเดียวกันครับสามารถปรับได้ทั้งคู่หน้าได้เลยนะครับปรับจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับผม ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการปรับนะครับวิธีการใช้กระจกมองข้างนะครับกด R นะครับอยู่ทางด้านขวานะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาได้นะครับฝั่งซ้ายก็คือเป็น L นะฮะก็สามารถปรับลดลงตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะลูกค้าท่านใดที่ต้องการพับกระจกมองข้างนะฮะสามารถกดพร้อมกันนะครับกระจกก็จะพับเองอัตโนมัติแบบนี้นะฮะปลดล็อกก็เช่นเดียวกันนะครับกดค้าง กดพร้อมกันมันก็จะกางออกเองอัตโนมัตินะฮะแต่อย่างที่บอกครับ เวลาเราล็อกรถนะครับกระจกเราก็จะพับเองอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเกียร์นะฮะเกียร์ตัวนี้นะฮะจะอยู่ทางด้านขวานะฮะสามารถปรับได้นะครับ ปัดลงนะครับจะเป็นเกียร์ D นะครับปรับขึ้นนะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังเช่นเดียวกันครับในกรณีที่เราเข้า D อยู่เราต้องการจะเข้า N นะครับเราแค่ดันขึ้นเบาๆค้างไว้นะครับฟังก์ชันนี้ก็จะกลายเป็น N ทันทีนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเข้า R ค้างไว้เราดันลงเบาๆนะฮะ ค้างไว้มันก็จะกลายเป็น N นะฮะ รถจอดก็แค่ตัว P ธรรมดา รถก็จะจอดแล้วนะครับ ประมาณนี้ การฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เลยนะครับถ้ากดเบาๆเนี่ยมันก็จะเป็นการหน่วงในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ถ้าเรากดดันค้างไว้นะครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับ ก็จะพุ่งออกมาจากหน้ากระจกนะครับ อันหลังเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือการปิดอยู่นะครับ ถ้าเราดันขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เช่นเดียวกันนะครับ ดันลงค้างไว้เลยนะครับ ที่ฉีดน้ำข้างหลังก็จะพุ่งขึ้นมา ดันข้างบนค้างไว้ก็จะมีที่ฉีดน้ำขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ลืมไปนิดนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับสามารถปรับในเรื่องของ ฟังก์ชันที่ปัดน้ำฝนได้นะครับ ความเร่งเร็วตรงไหนเนี่ยสามารถหมุนจากก้านที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟนะฮะตอนนี้นะครับไฟของเราจะเป็นไฟออโต้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถปรับไฟสูงโดยการผลักออก อ่าเป็นไฟสูงแล้ว ทีนี้พิเศษที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีไฟอัตโนมัติด้วย ในกรณีที่สมมุติว่าเราออกเดินทางนะครับ ทางโล่งๆมืดๆนะฮะไฟตรงนี้จะเป็นการเชิดสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับตรงนี้ไว้นะครับ เรามีรถสวนกลับมานะครับ ไฟตรงนี้ก็จะ drop ลงมานะครับ วิธีการนะครับก็คือดันสองครั้งนะครับ ให้เป็นออโต้แบบนี้นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ วิธีการใช้ประมาณนี้นะครับพวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะครับ มีปุ่มทั้งขวาและปุ่มทางซ้ายนะครับโบ๊ทจะอธิบายแบบนี้ครับ หน้าจอนะครับ การการ control หน้าจอตรงนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะฮะเราสามารถปรับในเรื่องของเมนูได้นะครับ มีทริปโหมดปัจจุบัน อัตราการใช้งานเฉลี่ยนะครับ media ต่างๆ แล้วก็การตรวจลมยางนะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ voice control สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะครับ คันนี้พิเศษมากๆ เดี๋ยวโบ๊ท ทำให้ดูว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้ปุ่มสามารถคุยกับรถได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อย่างที่บอกครับ ฝั่งนี้เป็นจะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control วิธีการเล่นนะครับ ขับรถไปสมมติความเร็วที่ หนึ่งร้อย นะครับ เราสามารถกดโอเคเพื่อตั้งค่าในเรื่องของความเร็วได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าคันข้างหน้าเนี่ยมีความเร็วที่น้อยกว่าเราหรือมากกว่าเรานะครับโบ๊ทจะยกตัวอย่างก็คือว่าสมมุติวันนี้เราขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แต่คันข้างหน้านะครับอยู่แค่ แปดสิบ รถเราก็จะเป็นแค่ แปดสิบ แต่ถ้าเมื่อไรที่เราปัดออกขวานะครับ ความเร็วที่เราตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะกลับมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม พิเศษที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ Adaptive คำว่า Adaptive ก็คือการจำกัดระยะความเร็วคันข้างหน้า สามารถเบรกหยุดรถโดยอัตโนมัติจากคันข้างหน้า รถคันข้างหน้าหยุดเราก็หยุดตามคันข้างหน้า รักษาระยะห่างกับคันข้างหน้าได้นะครับ ก็จะเป็นการรักษาซ้ายปุ่มซ้ายและปุ่มขวาตรงนี้นะครับ ตรงกลางอันนี้ข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นในเรื่องของการรีเซ็ตค่าเดิมที่เราเคย ตั้งค่าไว้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วจะปิดยังไงล่ะถ้าสมมติเล่นไปแล้วเราไม่อยากใช้นะครับ นี่ครับกดกากบาทหรือลูกค้าสามารถ แตะเบรกหนึ่งครั้ง ระบบตรงนี้ก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งตอนนี้นะฮะมันจะกลายเป็นตัว กล้องรอบคันนะครับ ตรงนี้เราสามารถ custom ได้สามอย่างอย่างที่หนึ่งนะครับ กล้องรอบคัน อย่างที่สองประตูท้ายไฟฟ้า อย่างที่สาม เปลี่ยนสลับสื่อก็พวก media function ต่างๆ เราสามารถปรับจากปุ่มตรงนี้ได้เลย ยังไงลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถัดมานะฮะปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะฮะมันสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เช่นนะครับ ในเรื่องของการเปิดเสียงลดเสียง และสามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อปรับเปลี่ยนในเรื่องของ หน้าจอตรงนี้ได้ สามารถเปลี่ยนภาพได้นะครับ เป็นอะไรยังไงก็ได้นะ สามารถเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลยนะฮะแต่นะครับ มันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะครับ เรามีวิธีการเปลี่ยนให้มันเป็นโหมดเมนูอื่นๆ ได้ถึงห้าโหมดนะครับบททำให้ดูนะครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกกดครั้งเดียวมันคือการเปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับ แต่โบทจะเปลี่ยน ให้มันเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ไปเลยนะครับ โดยการ กดค้างไว้ นะครับ นี่ฮะ สามารถทีมเดสก์ท็อปนะครับ สถานที่เสมือนนะครับ โหมดแสงบรรยากาศ อุณหภูมิพัดลม ทีนี้โบ๊ทจะแนะนำว่าสมมุตินะฮะเราเปิดในเรื่องของอุณหภูมิตั้งค่าเป็นอุณหภูมิไว้นะครับ พอเวลาเราจะปรับจริงๆนะครับ เรากดหนึ่งครั้งปึ้งนะครับ มันก็จะกลายเป็นอุณหภูมิให้เรา ตรงนี้นะฮะเราสามารถ adapt ในเรื่องของตัวฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ถึงห้าโหมดนะฮะยังไงลูกค้าลองไปเล่นดูนะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดสี่ นะครับ ก็สามารถเปิดฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับ โบ๊ทจะอธิบายนะครับคร่าวๆนะฮะให้ฟังนะฮะก็ตัวนี้นะครับข้างล่างเองเนี่ยก็จะเปิดในเรื่องของพัดลมนะครับแอร์อุณหภูมินะครับ กล้องนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในเรื่องของการตั้งค่ารถนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถปรับเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นการ shortcut แบบนี้นะครับ สามารถกดค้างไว้เพื่อเอาสิ่งต่างๆนะครับ ขึ้นหน้าจอหรือว่าจะเอาออกก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้วิธีการปรับนะครับ ฟังก์ชันนะฮะการตั้งค่ารถในตัวรถนะฮะโบทจะอธิบายตรงนี้นะฮะหนึ่งเลยครับ เราลองเข้าตรงนี้นะฮะหน้าแรกนะครับ เป็นการหน้าแรกของทางลัดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งในเรื่องของ Panoramic Sunroof นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับเอฟเฟกต์เสียงต่างๆนะครับ สถานที่เหมือนนะฮะแล้วก็เป็นในเรื่องของไฟตัดหมอกหน้า เป็นตัว Head Up Display นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมเก้าอี้นะฮะ นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดปิดในเรื่องของม่านซันรูฟนะครับ เปิดซันรูฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถทำได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ไฟตัดหมอกหลัง ตัว Head Up Display ตัวนี้นะครับสามารถเปิดและสามารถปิดได้นะครับ เวลาในเรื่องของอย่างที่โบ๊ทบอกต้นคลิปนะครับ ตัวตัว Head Up Display เนี่ยมันสามารถ save ในเรื่องของบุคคลได้ถึงสามบุคคลนะครับ วิธีการ save นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกได้เลย ปรับซ้ายขวาในเรื่องของความสว่าง ปรับสูงต่ำนะครับ ก็คือขึ้นลงล่างอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปรับมุมมองนะครับ สามารถปรับมุมมองได้ พอเวลาเราปรับเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะทำการให้เราสามารถบันทึกได้นะฮะ ก็ตรงนี้คือความชอบที่หนึ่งในเรื่องของบุคคลที่หนึ่งนะครับ สามารถปรับได้ มีโหมดหิมะด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าธรรมดาเลยก็ก็จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นโหมดหิมะก็จะเป็นสีนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เก้าอี้นะฮะ เก้าอี้การควบคุมอย่างที่โบ๊ทบอกครับ เราสามารถ save ได้ถึงสามคนนะครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะครับ ก็สามารถเลือกเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการตั้งค่าเก้าอี้อย่างที่บอกครับ ตัวนี้นะฮะเรา เป็นเก้าอี้นะครับ เบาะนวดคู่หน้านะครับ ย้ำนะครับ เป็นเฉพาะแค่คู่หน้านะครับ สามารถกดนวดได้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งคู่หน้าได้เลยนะครับ เปิดระบายระบายความร้อนโดยการ การระบายอากาศและการระบาย อากาศอัตโนมัติ สามารถเปิดได้ทั้งสองทั้งคู่หน้านี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะคะการควบคุมยานพาหนะนะฮะเมื่อกี้โบ๊ทได้บอกแล้วว่าหนึ่งในหนึ่งในเรื่องของการปรับ Head Up Display นะครับ การปรับปุ่มนะครับ ตรงนี้สามารถปรับปุ่มได้นะครับ อย่างที่โบ๊ทบอกเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ประตูท้ายไฟฟ้า การสลับสื่อนะครับ สามารถปรับค่าจากตรงนี้ได้ การควบคุมเมื่อกี้ก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ การควบคุมนะครับ พับกระจก ข้างเมื่อล็อกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราล็อกรถสามารถพับกระจกเองได้เองอัตโนมัติในการล็อกนะครับ เข้าถึงที่คนขับอย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้อธิบายฟังง่ายๆครับ ก็ Welcome Seat นั่นแหละ เราสามารถไม่ต้อง Welcome ก็ได้ แต่เบื้องต้นรถมันมี Welcome Seat อยู่แล้ว เราก็สามารถถ้าเบื้องต้นนะครับ ไม่มีไม่สามารถ เล่นได้ก็ต้องมาดูลูกค้าต้องมาดูจากตรงนี้ด้วยว่ามัน off มัน off ไว้หรือเปล่านะครับ สามารถเปิดได้นะครับ เข้าถึงอย่างง่ายดายนะครับ ออกขณะออกขึ้นลงนะครับ โหมดการค้นหารถนะฮะเมื่อกี้นะครับ เราล็อกรถนะครับ กด double click นะครับ มันก็จะเป็นเสียงแตรนะครับปรับเปลี่ยนเป็นเสียงแตรธรรมดาก็ได้ หรือจะเป็นไฟกระพริบก็ได้นะครับ อย่างที่โบ๊ทบอกเมื่อต้นคลิปครับ กุญแจตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับในเรื่องของเราจะไม่เอาโหมดเมนูอะไรก็ได้ เช่นนะครับ เวลาการตรวจ จับระยะใกล้นะครับ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ ระยะไกลสามารถล็อกรถได้นะครับ การปิดกระจกเมื่อรถล็อกนะครับ แล้วก็การปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อจอดนะฮะ แล้วก็มีการปลดล็อกรถประตูด้านข้างคนขับนะฮะ ทีนี้โบ๊ทจะแนะนำลูกค้าอย่างนี้ครับ ในกรณีที่เราออกจากนอกรถเนี่ยเราสามารถตั้งได้ก็คือสามารถล็อกได้เลยครับแต่ว่าโบ๊ทจะแนะนำกับลูกค้าทุกคนเลยก็คือว่าเวลาเราเข้าหารถเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับโบ๊ทจะยกตัวอย่างว่า ควรจะปิดไว้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเวลาเราเข้าหารถเนี่ยมีเกิดมีใครอยู่รอบคันหรือเปล่านะครับเราสามารถปิดตรงนี้ได้โดยการ สามารถปรับค่าจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เปิดอันนี้อันเดียวนะครับก็คือปลดล็อกประตูฝั่งคนขับฮะเพราะฉะนั้น ขโมยกระโจนนะฮะก็ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะปลอดภัยกับคนที่เดินทางคนเดียวนะคะก็อย่างที่บอกก็คือ สามารถ ตั้งค่าตามนี้ก็คือปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับปลดล็อกรถเมื่อจอดรถ บางทีนะครับคุณสุภาพสตรีทั้งหลายหรือคนในครอบครัวเวลาเราล็อกรถเนี่ยเวลาเราจอดรถเนี่ยเขาพอพอกด P ปุ๊บ รถเนี่ยจะปลดล็อกเองอัตโนมัติตรงนี้เราสามารถปลดได้นะครับโดยที่เข้า P ไม่ต้องกดก็ได้นะครับก็อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้ประมาณนี้น้องโบก็จะแนะนำลูกค้าให้ตั้งค่าประมาณนี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปลดล็อกรถเฉพาะฝั่งคนขับก็กดหนึ่งครั้งนะครับเปิดแค่ฝั่งคนขับทางเดียวถ้ากดอีกหนึ่งครั้งมันก็จะปลดล็อกทั้งสี่บานได้เลยนะครับประมาณนี้อยากให้ลูกค้าลองไปเล่นจากตรงนี้ดูนะครับมันคือความระบบความปลอดภัยจริงๆนะครับปลดล็อกมือจับประตูทั้งหมดนะครับทั้งคนขับนะฮะอันนี้คือสามารถปรับได้เลยประตูท้ายไฟฟ้านะครับเราสามารถเปิดระดับสูงความสูงต่ำได้โดยการปรับตรงนี้ได้เลยการชาร์จแบบไร้สายนะครับนี่ฟังก์ชันนี้ นะฮะโดยปกติแล้วครับเวลาเราล็อกรถนะฮะรถก็จะดับเองอัตโนมัติทั้งหมดเลยฟังก์ชันนี้นะครับเป็นการ ล็อกรถและ ทำให้เครื่องสามารถติดเองได้โดยที่เราล็อกรถนะครับก็สามารถเปิดฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้นะครับมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เวลามีคนรอรอเราในรถนะครับเราสามารถเปิดตรงนี้เพื่อให้รถเนี่ยสตาร์ทตลอดเวลาได้ในกรณีที่เราล็อกรถแล้วหรือกุญแจอยู่นอกรถนะสามารถทำได้เลยนะครับก็ถ้าไม่ใช้ฟังก์ชันนี้ก็ปิดมันไปนะครับ ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่เรากำลังดูอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการ ปิดระบบการทำงานนะครับสามารถทำด้วยสามวิธีวิธีแรกก็คือล็อกรถเนี่ยรถก็จะดับเองทั้งคันเลยนะครับวิธีสองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือการควบคุมยานพาหนะก็สามารถปิดตรงนี้ได้หรือเมื่อกี้อย่างที่โบ๊ทบอกครับเรา shortcut มาแล้วเราสามารถปิดจากตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับในในเรื่องของโหมดตรงนี้นะครับการควบคุมยานพาหนะ โหมดการขับขี่นะครับเราสามารถเลือกโหมดได้โหมดประหยัดโหมดนุ่มสบายหรือโหมดสปอร์ตนะครับก็โหมดพวกนี้นะครับสามารถขับไปแล้วสามารถปรับได้เลยนะครับก็วิธี การนะครับต้องลูกค้าต้องลองเล่นเอาเองว่าว่าสามารถปรับเล่นยังไงในเรื่องของการขับขี่ได้การ regen การกู้คืนพลังงานนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้สูงต่ำกลาง จะให้ regen มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็สามารถปรับได้ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้อยากจะได้แบบสปอร์ตหรืออยากได้แบบนุ่มสบายมาตรฐานสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับแป้นแป้นเบรกก็เช่นเดียวกันครับ สามารถเหยียบแป้นแบบแบบนุ่มสบาย หรืออยากแบบสปอร์ตนะครับ ตรงนี้เราสามารถควบคุมได้ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เป็นการเปิดในเรื่องของระบบ auto brake hold นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าสมมติว่าเราขับรถไปจอดติดไฟแดงนะครับบังเอิญว่าลูกค้าหลาย ๆ คนก็เข้า P หรือเข้า N นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้นะครับ เราเหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นการหยุดอัตโนมัติหยุดเลยนะครับ เราสามารถเอาเท้าออกจากเบรกได้นะครับ ถ้าเราจะขับไปต่อนะครับ เราก็แค่เหยียบคันเร่งไปต่อเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ ความสว่างนะครับ ตรงนี้ความสว่างอย่างที่บอกครับ เราเป็นไฟอัตโนมัติ สามารถปิดจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับการปรับสูงระดับไฟต่ำนะครับ ก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ไฟเราจะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราปรับระดับสามไฟเราก็จะปรับลงมาเพื่อให้ไม่แยงตาได้ สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ ไฟอ่านหนังสือสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ ภายในสว่างเมื่อเปิดประตูนะครับ ภายนอกสว่างเมื่อเข้าใกล้นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลา ลูกค้าหลาย ๆ คนบอกว่าเออมีกุญแจนะครับ กุญแจเดินผ่านหน้ารถนะครับ เวลาสมมุติว่าเราเดินผ่านนะครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะเปิดไฟสว่างโดยเองเองโดยอัตโนมัติได้นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่าไฟสว่าง ไฟส่องสว่างยามกลับบ้านนะครับ คืออะไรเวลาเราล็อกรถนะครับ เราสามารถปรับได้ว่าเราจะให้ไฟเนี่ยค้างได้กี่วินาทีสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไฟตรงนี้จะมีอยู่ที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี สามารถปรับได้เลย ตรงนี้เป็น Ambient Light นะครับ สามารถปรับได้โหมดการขับขี่ไล่ไฟแบบ Dynamic หรือว่าสลับสองสี หรือว่าเป็นสีเดียว สามารถปรับได้ การเชื่อมโยงแสงไฟนะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้ได้เลย แบบมีเปิดเพลงอยู่สามารถแบบเป็นสีสันอะไรประมาณประมาณนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ระบบการช่วยขับขี่นะครับ ไอ ซี ซี และ เอ ซี ซี ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่โบ๊ทบอกเลยครับมันเป็นระบบความปลอดภัยที่ช่วยเสริมให้รถคันนี้มีความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ การช่วยก่อนการชนนะครับ ก็สามารถ ปรับตรงนี้นะครับ เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การเตือนก่อนการชนด้านหลังนะครับ การเตือนจราจรด้านหลังนะครับ ตรงนี้สามารถปรับความปลอดภัยได้เลยนะครับ แล้วก็มีแสงการแจ้งเตือนนะครับ ป้ายจราจรนะครับ ในเวลาที่สมมุติว่าเราขับรถไปเนี่ย ขับรถไปนะครับ เราก็จะมีการแจ้งเตือนในของป้ายจราจรจากด้านข้างได้ด้วยนะครับ ว่าจำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ตรงไหนยังไงได้บ้าง แต่ว่าถ้าลูกค้า รำคาญนะครับ ผมแนะนำให้มาปิดตรงนี้นะครับ ก็สามารถปิดได้ให้เป็นไฟกระพริบธรรมดาก็ได้นะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลย เสียงนะครับผู้ช่วยเหลือเมื่อกี้นะครับโบ๊ทบอกแล้วนะว่ามีการช่วยเหลือในของการ voice control สามารถพูดได้นะครับเดี๋ยวโบ๊ทอัดให้ดูว่าจะพูดกับรถ Geely คันนี้สามารถพูดยังไงได้บ้างครับสามารถเปิดได้แล้วการแสดงผลนะครับหน้าจอนะสามารถปรับแสงสว่างได้ ปรับในเรื่องของอุณหภูมิระยะเมตรกิโลนะครับขอบเขตระยะเวลารูปแบบเวลานะครับการระยะทางสามารถเป็นมาตรฐานหรือ dynamic นะครับ dynamic ในเรื่องของลมยางสามารถปรับแบบแบบนี้ได้เลย ระบบเสียงนะฮะสามารถปรับเสียงได้นะครับเสียงอะไรได้บ้างหนึ่งในเรื่องของเอฟเฟกต์เสียงนะครับสามารถเลือกปรับเสียงการเป็นส่วนตัวหรือการปรับแต่งว่าลำโพงจะบอกว่าลำโพงรถคันนี้ตัว Max รุ่นท็อปคันนี้นะครับมีทั้งหมดสิบหกตัวสามารถแบ่งแยกเสียงนะครับสามารถตามจุดๆได้เลยนะครับหมวดส่วนตัวก็ได้นะครับฟังคนเดียวนะครับสามารถฟังได้เลยหรือจะปรับแต่งในเรื่องของ อย่างที่บอกนี่จะเป็นลำโพงแบบนี้นี่ก็สามารถฟังจะให้คนหลังฟังก็ได้นะครับสามารถแยกได้ทั้งหมดเลยเช่นเดียวกันนะครับสถานที่เสมือนอ่าเมื่อกี้บอกสถานที่เสมือนใช่ไหมก็จะเป็นการเปิดเสียงแบบสตูดิโอ music hall เพลงโรงละครโอเปร่าหรือปรับแบบคอนเสิร์ตก็ได้สามารถปรับได้ให้ฟังได้อรรถรสยิ่งมีอรรถรสยิ่งมากขึ้นนะครับประมาณนี้เอฟเฟกต์เสียง Equalizer ด้วยนะครับมีปรับ Equalizer ต่างๆด้วยสำหรับในรถคันนี้ นะครับ การเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเลยบลูทูธจะมีบลูทูธอะไรยังไงสามารถปรับได้เลยนะครับ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับบ้านได้นะครับ ถัดมานะครับรถของฉันนะฮะตอนนี้นะครับรถของเราก็เป็นเวอร์ชันนะครับปัจจุบันนะครับสามารถปรับเวอร์ชันปัจจุบันได้ในการอัปเดตนะครับชื่อรถนะครับการวินิจฉัยรถระยะไกลทีนี้ ในกรณีที่ลูกค้านะครับออกรถไปแล้วนะฮะลูกค้าทุกคนนะฮะก็จะมีแอปส่วนตัวที่ชื่อว่าแอป Geely นะครับในกรณีที่เราทำการ คีย์ข้อมูลระบบหลังบ้านไปแล้วนะครับสมัครแอปเรียบร้อยนะครับแอปก็จะเป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญที่สุดโบ๊ทจะให้มาดูที่รถนะฮะว่ามีการเปิดการใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันตัวแอปพลิเคชันหรือยังนะฮะก็เบื้องต้นนะครับวิธีการเปิดในเรื่องของแอปพลิเคชันให้มัน เอ่อ activate กับตัวจอนะครับสามารถเปิดได้โดยที่การมาดูจากตรงนี้ก่อนนะฮะการวินิจฉัยระยะไกลเนี่ยถ้ามันเปิดอยู่อย่างนี้เราก็ให้ off ก่อนแล้วก็เป็น on ได้นะครับมาดูอันนึงก็จะเป็นความเป็นส่วนตัวและการอนุญาต เราสามารถมาดูจากตรงนี้ครับการเชื่อมต่อบริการแบบนี้แล้วก็ถ้ามันเปิดอยู่อย่างนี้นะครับแนะนำให้ off ก่อนแล้วก็ on ใหม่นะครับเพื่อให้มันมีการ activate กับรถแล้วก็กับตัวโทรศัพท์มือถือที่แอปพลิเคชันนะครับถัดมานะครับเราก็มาเปิดตรงนี้ให้หมดเลยเป็นการแบ่งปันในเรื่องของ จี พี เอส รถสามารถติดตามรถได้นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยเช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับถัดมานะครับอย่างที่บอกตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการตั้งค่ารถนะครับถัดมานะครับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนี่สำคัญมากๆนะครับมีทั้งเรื่องของการพลังงานนะครับการดูพลังงานว่ามีกี่กิโลกี่กิโลจะต้องชาร์จไฟนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับมีการอุปกรณ์ภายนอก ก็เรียกง่ายๆว่า วี ทู แอล สามารถเอาสาย เอ ซี นะครับเสียบกับรถเพื่อกระจายเป็นเหมือนไฟบ้านได้นะครับตรงนี้สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโหมดในเรื่องของยานพาหนะหรือ วี ทู วี นะครับก็เอาง่ายๆเลยสมมุติเจอเพื่อนนะครับที่ใช้รถไฟฟ้าด้วยกันเราสามารถชาร์จรถจากของเราไปให้เพื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถปรับโหมดนี้ได้นะครับ โหมดโทรศัพท์นะครับบลูทูธนะครับเพลง ยู เอส บี นะครับสามารถใส่เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับเชื่อมต่อได้มีในเรื่องของ wireless ได้นะครับก็จะเป็น wireless charge อยู่ตรงนี้นะครับ โหมดการพักผ่อนนะครับสามารถพักผ่อนได้หย่อนใจเลยสามารถปรับปรับเสร็จปุ๊บสามารถ เอนนอนได้เลยนะครับก็จะมีเสียงต่างๆนะครับเบาะก็จะปรับได้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนอนพักผ่อนได้ในเรื่องของอยู่ในรถนะครับสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้โหมดแคมปิ้งโหมดความปลอดภัยนะครับในเรื่องของแกลเลอรี่นะครับ Spotify นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาวิทยุนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ map แผนที่นะครับ map ตรงนี้สามารถ ดูในเรื่องของเปิด จี พี เอส ได้นะครับสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลา แอปพลิเคชันต่อมานะฮะที่โบ๊ทจะแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของแอปตัว Cabin Link ตัวนี้นะฮะเราสามารถเข้า Cabin Link ได้ทั้งตัวระบบ iOS และ Android นะฮะวันนี้จะโบ๊ทจะอธิบายให้ฟังตัวนี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับเราสามารถกดที่ iOS ได้นะครับการเชื่อมต่อแบบไร้สายสามารถกดเข้ามาหาแล้วก็ลองดูจากตรงนี้เราสามารถสแกนได้ อ่าเป็นการเข้าร่วม ตัว นี้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อในเรื่องของการสะท้อนหน้าจอนะครับสามารถสะท้อนหน้าจอได้แบบนี้ได้เลยนะครับสามารถเข้านะครับลองดูนะฮะวิธีการเล่นก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ สามารถ control อะไรได้บ้างในเรื่องของ Google Map นะครับเราสามารถเชื่อมต่อจากตรงนี้ได้นะครับดูว่าจะค้นหาจะไปหาที่ไหนสมมุตินะฮะอยากจะไปตรงนี้นะครับเราสามารถ เดินทางได้โดยที่ใช้ในเรื่องของ อ่าตัวนี้ได้นะฮะ ก็ตรงนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อในเรื่องของ Google Map ได้นะครับสามารถดูได้เลยนะครับหรือจะเปิดเพลงนะครับสามารถที่จะเปิดเพลงดู YouTube ได้นะฮะแต่อย่างที่บอกคืออันตรายมากนะครับถ้าสมมุติว่าขับไปแล้วดูไปไม่ควรนะฮะก็ยังไงก็จะแนะนำประมาณนี้สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเลยในระบบของ iOS และ Android สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ โหมดการช่วยเหลือนะครับในเรื่องของเสียงผู้ช่วยเหลือนะครับ ก็หรือง่ายๆว่าเรียกว่า voice control นะครับ สามารถปรับค่าจากตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถคุยกับรถได้โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ อย่างที่บอกก็คือคลิปเบื้องต้นนะครับโบ๊ทจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะฮะก็สามารถเปิดจากตรงนี้นะครับ ในการควบคุมเสียงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราจะสั่งรถคันนี้นะครับ สวัสดีจีลี่
คุณต้องการให้ฉันค้นหาอะไรให้ในขณะนี้
ไปนนทบุรี
นี่คือสิ่งที่ฉันพบ ฉันกำลังเรียนรู้ฟังก์ชันนี้ กรุณาลองใหม่ในภายหลัง
เจ็ด
เห็นด้วย
ยกเลิก จี พี เอส
ได้
ขอบคุณครับ
เห็นด้วย
อันนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วย สามารถสั่งการในเรื่องของการลดกระจกนะครับ สั่งการเพลงนะครับ สามารถสั่งการได้ เปิดม่าน เปิดสลูปสามารถสั่งการได้นะครับ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจสั่งการนะครับ สามารถเล่นเองได้นะครับ ที่รถของท่านเองนี่แหละครับ คือข้อแตกต่างในเรื่องของการใช้งานรถของเจ้าตัว อี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ อยากให้ลูกค้าทุกคนแชร์ออกไป หรือถ้าสนใจนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ หรือต้องการที่จะส่งมอบรถ หรือให้โบ๊ทใช้บริการนะฮะ ยังไงติดตามคลิปนี้แล้วก็โทรมาหาน้องโบ๊ทได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ยังไงเจอกันนะครับ บ๊ายบาย